สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการทำสาวสะระแหน่นะคะ นี่จะเป็นกระถางสะระแหน่ที่ปลูกไว้ได้เกือบปีแล้วค่ะ ปลูกไว้ได้หลายเดือนแล้ว แล้วคราวนี้พอปลูกนานๆเนี่ยสะระแหน่จะมีอาการต้นโทรมแล้วก็ต้นก็จะแก่ เราก็ต้องมาทำสาวให้สะระแหน่เพื่อ ให้สะระแหน่นั้นมีใบสวยแล้วก็งาม นี่ก็จะเป็นใบสะระแหน่ที่แก่แล้วนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ก็จะทรุดโทรมแล้วก็ตายไปในที่สุด เราก็ต้องทำสาวให้สะระแหน่ด้วยการ ตัดนะคะ ตัด ลำต้นตัดเครือของสะระแหน่ออกให้เหลือติดกระถางไว้ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะตัดเลย ตัดทั้งสองกระถาง กิ่งและต้นที่ตัดนี้ก็สามารถนำไปปักชำต่อได้ ขยายพันธุ์ได้ แล้วก็จะเป็น กิ่งและลำต้นที่ปักชำได้ดีมากดีกว่าไปซื้อที่ตลาด ถ้าไปซื้อที่ตลาดเนี้ยปักชำไม่ค่อยติด ถ้าเราเอากิ่งและลำต้นที่ตัดแบบนี้ไปปักชำจะติดแล้วก็จะงาม แล้วก็ลำต้นก็จะแข็งแรง เห็นไม่สวยอย่างนี้แข็งแรงนะคะ กิ่งและลำต้นจะแข็งแรงมาก แม่มะลิซ้อนก็ตัดออกได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เป็นถุงเลย แม่มะลิซ้อนก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงไปปลูก แบ่งปันให้เขาไปปลูกไว้กิน นี่เห็นไหมคะ เราก็ต้องตัดออก ถ้าไม่ตัดออกเขาก็จะแห้งตายในที่สุดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเปลือกหอยจับคว่ำลง ตัดออกทั้งหมดเลยค่ะ เหลือไว้เพียงต้นตอนะคะ เหลือไว้ ต้นตอ ประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้ว แม่มะลิซ้อนก็จะตัดออกเลย ตัดออกแล้วก็จะปักชำใหม่นะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ ตัดออกเลย ถ้าเราไม่ตัดไม่ทำสาวให้สะระแหน่เนี่ย สะระแหน่ก็จะไม่งาม ก็จะแห้งหงิกงออยู่อย่างนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ ต้นตอ หลังจากนั้นเราก็เติมดิน เอาดินมาเติม ดินที่แม่มะลิซ้อนเติมก็เป็นดินปลูกธรรมดา ดิน1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน 1ต่อ1ทั้งหมดเลยค่ะ 1ต่อ1 ถ้ามีมะพร้าวสับก็ใส่มะพร้าวสับด้วยก็ได้ นี่แม่มะลิซ้อนใส่เพียง ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอก เมื่อสักครู่แม่มะลิซ้อนพูดผิดนะคะ แม่มะลิซ้อนไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอก เพราะว่าที่บ้านทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยคอกนี้จะเป็นปุ๋ยจาก ขี้วัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ได้หมดนะคะ แต่ต้องมาผสมก่อน แล้วก็ทำให้แห้งก่อน ตากแดดให้แห้ง แล้วก็มาผสมกับดิน นี่แม่มะลิซ้อนก็ผสม1 ต่อ 1เลยค่ะ ก็ใส่ไป ใส่พอให้ปกคลุมโคนต้นของสะระแหน่ พอเราใส่ไปแล้ว เราเติมดินเข้าไปแล้วสะระแหน่ก็จะแตกยอดออกมาใหม่ ใส่ไปทั้งสองกระถางเลยนะคะ ปลูกสองกระถางนี้ถ้า แตกยอดออกมานี่กินไม่ทันนะคะ จะงามเร็วมากสะระแหน่ เราก็หมั่นตัดแต่งหมั่นทำสาวให้เขาแล้วก็รดน้ำ สะระแหน่นี้ชอบร่มลำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัด ถ้าโดนแดดจัดนี้ใบจะหงิกจะงอนะคะ รดน้ำ แล้วก็ไปวางไว้ในจุดที่สะระแหน่ชอบก็คือจุดร่มลำไรที่ไม่โดนแดดจัด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปดูกิ่งที่แม่มะลิซ้อนตัดทิ้งเมื่อกี้ นี่จะเป็นกิ่งและลำต้นที่ตัดออกมาหลังจากแบ่งให้เพื่อนบ้านแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะมาตัดกิ่งละประมาณ4 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะคะ เพื่อชำใหม่ ชำเพิ่มอีก1กระถางค่ะ ที่เหลือก็แบ่งเพื่อนบ้านแบ่งปันกันไปนะคะ เนี่ยก็ตัดออก จะเป็นเถาของสะระแหน่ที่เลื้อยยาวออกมานะคะ ตัดให้หมดเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วแม่มะลิซ้อนก็จะนำไป ชำในกระถางใหม่ ปรุงดินใหม่ นี่ก็จะเป็นกระถางที่แม่มะลิซ้อนใช้เป็นกระถางเก่าแต่ว่ามาปรุงดินใหม่นะคะ กระถางรูเยอะมากก็รองก้นด้วยใบไม้สดค่ะ ใบไม้สดเมื่อย่อยสลายอีกประมาณ 3-4 อาทิตย์ เมื่อย่อยสลายแล้วก็จะเป็นปุ๋ยให้สะระแหน่กระถางนี้ แล้วก็ พอใส่ใบไม้สดลงไปประมาณ1 ใน 3ของกระถาง ก็ใส่ดินค่ะ ดินก็เป็นดินสูตรที่ปรุงดินปรุงปลูกที่สูตรที่ ปรุงเมื่อสักครู่ที่แม่มะลิซ้อนบอกเมื่อสักครู่นะคะ ก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปให้เต็มกระถางเลยค่ะ เพราะว่า ในอนาคต กระถางสะระแหน่กระถางนี้ดินต้องยุบอยู่แล้ว เพราะว่าใบไม้สดนี้จะยุบเร็วมากนะคะ พอยุบเร็วย่อยสลายแล้ว เราก็ค่อยเติมดินอีก หมั่นเติมดิน หมั่นเติมปุ๋ยหมักจากเศษอาหารลงไป หรือว่าเติมรดด้วยน้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วย ก็จะทำให้สะระแหน่แตกยอดเร็วแล้วก็งดงามยิ่งขึ้น เติมดินไปให้เต็มเลยนะคะ หลังจากเติมดินแล้วเราก็มาชำกันค่ะ นี่จะเป็นกิ่งสะระแหน่ที่ แม่มะลิซ้อนตัด ก็วางเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ วางลักษณะนี้ จะต่างกันไหมคะ จะต่างจาก ยอดสะระแหน่ที่เราซื้อมาจากตลาด ยอดสะระแหน่ที่เราซื้อมาจากตลาดจะไม่เป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นยอดๆ ซึ่งปักชำยากมากจะไม่โตนะคะ แล้วก็จะตายแห้งตายเปื่อยตายในที่สุด แต่ กิ่งปักชำสะระแหน่ของเราที่เป็นต้นตอของเราเองจะแข็งแรงคงทน เพราะว่าจะเป็นเถาที่เขาเลื้อยออกมาจากกระถาง นี่แม่มะลิซ้อนจะชำแบบนี้เลยนะคะ ชำเยอะๆค่ะ เยอะมากกิ่งสะระแหน่จะได้เกิดถี่ๆนะคะ จะได้เกิดถี่ๆ เราก็ชำไป ก็ค่อนข้างที่จะติดทุกต้น แม่มะลิซ้อนก็จะชำถี่ๆ ส่วนที่เหลือ ก็จะนำไปเหน็บกับกระถางต่างๆ อาจจะเป็น กระถางที่เพาะ เมล็ดไม้ผล เพาะเมล็ดไม้ป่าก็ไปชำร่วมด้วยได้ ไม้ผลต้นกล้าของไม้ผลไม้ป่าก็โตไปสะระแหน่ก็โตอยู่ข้างล่าง เพราะว่าสะระแหน่ชอบร่มลำไรอยู่แล้ว พอชำเสร็จ เราก็เติมดินลงไปนิดหน่อย เพื่อให้ปกคลุมลำต้น ให้ลำต้นชุ่มชื่นเวลาเรารดน้ำ เติมดินลงไป ดินที่แม่มะลิซ้อนเติมนี้นะคะ จะไม่มีปุ๋ยคอก จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะ สะอาด ผ่านการตากแดดแล้ว ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทำเสร็จต้องตากแดดให้แห้งนะคะ ตากแดดให้แห้งแล้วก็เก็บไว้ใส่ถุงเก็บไว้ จะใช้แทนปุ๋ยคอกได้เป็นอย่างดี ประหยัดไม่ต้องซื้อปุ๋ยคอก แล้วก็รดน้ำทุกวันค่ะ รดวันละ1ครั้งก็ได้ หรือว่ารดวันละ2ครั้งก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกและการมีเวลา ผ่านไปประมาณ1เดือนนี้นะคะสะระแหน่ก็จะ แตกยอด แตกกอออกมาสวยงามนะคะ สวยงามนี่เห็นไหมคะ นี่เขาแตกยอดออกมาใหม่ ต้องเป็นลักษณะนี้ ก็จะกินอร่อย น่ากิน สวยงาม น่ารับประทานนะคะ ไปทำกันนะคะ กิ่งสะระแหน่ที่เราทำสาวแล้วอย่าทิ้งให้เก็บไว้ เก็บไว้ชำแจกเพื่อนบ้านไป แล้วเราก็มา บำรุงรักษาให้เขา งอกงามให้ใบสวยแบบนี้ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการทำสาวสะระแหน่ มาบอกวิธีการตัดแต่งกิ่งใบสะระแหน่ให้งอกงาม น่ากิน น่ารับประทาน หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ